ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคืออาหารอะไรบ้างที่กินยิ่งกินยิ่งแก่เร็ว แล้วก็อายุสั้นลงนะครับ ร่างกายของเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยอายุทางปฏิทินเพียงอย่างเดียว วิถีชีวิตรวมไปถึงอาหารที่เรากินนี่แหละล้วนส่งผลต่อความเร็วในการเสื่อมถอยของร่างกาย โดยเฉพาะในระดับเซลล์ส่งผลต่อรูปลักษณ์ภายนอกและความรู้สึกภายในที่ไม่อาจสอดคล้องกับอายุที่แท้จริง การเสื่อมถอยทางชีวภาพหมายถึงกระบวนการเสื่อมลงของการทำงานต่างๆของร่างกายทั้งในระดับเซลล์และโมเลกุล ซึ่งสามารถได้รับอิทธิพลจากปัจจัยด้านวิถีชีวิตรวมไปถึงอาหารนะครับ การรับประทานอาหารที่สมดุลอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระกรดไขมันจำเป็นวิตามินและแร่ธาตุและใยอาหารควบคู่กับการจำกัดอาหารแปรรูปน้ำตาลและไขมันไม่ดีโซเดียมและแอลกอฮอล์ถือเป็นหัวใจสำคัญในการส่งผลให้อายุยืนยาวชะลอความแก่และเสริมสร้างสุขภาพโดยภาพรวมในทางกลับกันอาหารที่ไม่ดีสุขภาพอาหารที่ขาดสารอาหารที่สำคัญและสารต้านอนุมูลอิสระแต่เต็มไปด้วยอาหารแปรรูปน้ำตาลและไขมันไม่ดีส่งผลต่อร่างกายด้วยการกระตุ้นการอักเสบเรื้อรังความเครียดออกซิเดทีฟภูมิคุ้มกันของลำไส้ที่อ่อนแอและปัญหาเกี่ยวกับการเผาผลาญดังนั้นอาหารที่ทำให้แก่เร็วหากรับประทานเป็นประจำมีอะไรบ้างนะครับประการแรกคือซีเรียลที่มีน้ำตาลนะครับอันนี้ต้องระวังประการที่2คือฮอทดอกและเบคอนพวกอาหารแปรรูปประการที่3คือแอลกอฮอล์นี่แหละเป็นตัวเร่งให้เสื่อมสลายแล้วก็แก่เร็วขึ้นและป่วยเป็นมะเร็งได้ง่ายประการที่4ขนมปังขาวเบเกิลเพรสเซลและพาสต้าพวกนี้ก็พยายามเลี่ยงซะเป็นแป้งขัดขาวทั้งนั้นนะครับประการที่5คือน้ำอัดลมและเครื่องดื่มรสหวานต่างๆอย่างชาใส่น้ำตาลอะไรพวกนี้ประการที่6คืออาหารทอดอย่างไก่ชิ้นนักเก็ตเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายอะไรพวกนี้ถ้าเป็นไปได้มันมักมีไขมันทรานส์นะซึ่งเป็นเหตุให้เกิดโรคหลอดเลือดได้ง่ายเสื่อมถอยร่างกายเกิดความเครียดอักเสบได้อีกประการคือเนื้อสัตว์แปรรูปนะครับมีโซเดียมและไนเตรตในปริมาณสูงรับประทานมากก็ทำให้ร่างกายเสื่อมถอยอีกประการคือมันฝรั่งทอดนะครับมีทั้งความเค็มแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต นะครับ รับประทานมากก็ร่างกายอ้วนแล้วก็เกิดการอักเสบ อีกประการคือเบเกอรี่ประเภทคุกกี้ ขนมอบ มัฟฟินอะไรพวกนี้พยายามเลี่ยงซะ มันมีแป้งและมีไขมันทรานส์ มีแป้งขัดขาวและมีน้ำตาลและมีไขมันทรานส์อยู่ อีกประการคือน้ำตาลทดแทนความหวานอย่างน้ำเชื่อมข้าวโพดและน้ำเชื่อมเมเปิลบางชนิด มีฟรักโตสสูง ซึ่งเป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพ เช่นภาวะดื้ออินซูลิน ไขมันสะสมในตับ และระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง ซึ่งล้วนนำไปสู่ปัญหาการระบบเผาผลาญและเร่งกระบวนการแก่นะครับฟรักโตสที่มากเกินไปก็เช่นเดียวกับน้ำตาลทรายขาวก่อให้เกิดสาร AGE ส่งผลเสียต่อคอลลาเจนและอิลาสตินในผิวหนังทำให้เกิดริ้วรอยผิวหนังสูญเสียความยืดหยุ่นและแก่ก่อนวัยแม้การบริโภคสารให้ความหวานนี้เป็นประจำอาจส่งผลให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเมตาบอลิกเกิดภาวะเมตาบอลิกซินโดรมความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ รวมถึงโรคเบาหวานชนิดที่ 2 เพิ่มขึ้น ซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับความแก่ก่อนวัยและปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับวัยแม้หากใช้น้ำตาลทดแทนความหวานเหล่านี้ ทุกวันแทนที่จะเลือกบริโภคอาหารไม่แปรรูปจะก่อให้เกิดภาวะขาดสมดุลของสารอาหารเบียดบังอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ส่งผลต่อสุขภาพโดยภาพรวมและเร่งกระบวนการแก่ สรุปก็คือการเลือกผลไม้สดเพื่อเพิ่มความหวาน และลดการพึ่งพาน้ำตาลและสารให้ความหวานที่เติมแต่ง จะส่งผลดีต่อสุขภาพ และชะลอวัยได้ แล้วก็รับประทานพวกถั่ว โปรตีนจากถั่วแล้วก็งาอะไรพวกนี้ รวมถึงปลาด้วยนะครับหลีกเลี่ยงแปรรูปทั้งหลาย รวมถึงแป้งขัดสีชวีวันนะครับ ขนมทั้งหลายที่มีไขมันทรานส์อะไรพวกนี้พยายามเลี่ยงซะสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ